สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนสิงหาคม สองพันสิบหก นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya หรือ Boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้เรานะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำเท่านั้นไม่ใช่ไพ่ลายเนาะไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญ แปดดาบ หกไม้ The Tower The World ไพ่เจ็ดถ้วย อัศวินถือดาบ ไพ่ The Empress The Emperor นะครับ ไพ่ใบสุดท้ายคือเป็นไพ่เก้าเหรียญอิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่สิบดาบเนาะไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับเท่าที่ดูนะครับความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวมีนลัคนามีนเนี่ยมีโอกาสแนวโน้มทิศทางของการที่จะมีการเป็นจุดพอยต์อย่างหนึ่งคือการจบและเริ่มต้นใหม่ คำว่าจบและเริ่มต้นใหม่แปลว่าคุณจะเลิกแล้วคุณอาจจะเจอคนใหม่ก็ได้หรือคุณอาจจะเลิกไปก่อนแล้วกลับคืนมาดีกันก็ได้นะครับมันมีสองนัยยะเลยนะอยู่ที่ว่าตัวคุณเองนะต้องรอเขาเรียกว่าอะไรล่ะเราต้องพยายามดูไปก่อนว่าคุณจะอยู่ในรูปแบบเคสใดนะครับเพราะว่าไพ่นี้คือมันเป็นไพ่โดยรวมไม่ได้แบบเป็นไพ่เจาะจงว่าคนใดคนหนึ่งดังนั้นเนี่ยบอกไว้เลยว่ามันอาจจะตอบไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นคุณหรือเปล่านะครับแต่ดวงของคุณถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเรายังมีความหวังอยู่เรายังมีความรู้สึกที่ยังอยากให้เขากลับมาหรือเรายังมีความรู้สึกว่ายังลืมเขาไม่ได้ยังอยากมีเขาอยู่ในชีวิตก็ยังมีข่าวดีนะครับยังมีโอกาสที่เขาจะกลับมาได้แต่คุณก็ต้องไปเช็คดวงส่วนตัวนะถ้าเราอยากจะรู้จริงๆหรือไม่คุณก็ต้องรอเอาเองนะครับแต่ถ้าเกิดใครมีความรู้สึกว่าอยากจบอยาก move on อยากเจอคนใหม่อยากเจอคนที่ดีกว่าหรืออยากมีพลังงาน energy กับการที่อยากจะมีอะไรที่มันเป็นแบบการหลุดพ้นนะครับเพื่อเราจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับเขาสักทีอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็อยากจะเจอคนที่ดีคนที่ใช่ใหม่มันก็มีโอกาสนะครับเพราะว่ามีไพ่เนี่ยขึ้นมาของการจบสิ้นเนี่ยทั้งหมดอยู่สามใบนะครับมีไพ่สิบดาบ ตรงนี้เป็นอิทธิพลใต้สำรับเนาะแล้วก็มีไพ่ The Tower แล้วก็มีไพ่ The, The World นะครับสามใบนี้คือไพ่ไพ่จุดจบแต่สองใบนะครับมันคือไพ่ของการจุดจบและเริ่มต้นคือสองใบนี้ The World คือการสิ้นสุดและการเริ่มต้นใหม่สิบดาบก็คือการจบและเริ่มต้นใหม่เช่นกันนะครับมีไพ่ The Tower อย่างเดียวที่ไม่ได้แปลว่าจบและเริ่มต้นแต่ถ้ารวมกันสามใบยังไงก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นได้แน่นอนเพราะว่ามันมีน้ำหนักมากกว่าสองใบเลยถูกไหมครับแต่ไอ้จบอ่ะมันมีโอกาสมากกว่านะครับอยู่ที่ว่าเราจะจบแล้วเราจะเลิกกันไปแล้วแล้วเราจะแบบต่างฝ่ายต่างไปหรือเราจะกลับมาคืนดีกันหรือเราจะไปมีอนาคตใหม่ที่ดีก็แล้วแต่ตัวเราพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วไพ่อยากจะบอกว่าใครที่ยังอยากกลับมาคืนดีกันเราจะทำอย่างไรกันบ้างนะครับรับแต่พลังงานด้านบวกนะไพ่ใบแรกของคุณขึ้นแปดดาบเนี่ยแปลว่าคุณไม่รู้สึกว่า เราสับสนนะกับความรู้สึกว่าตกลงเราจะไปต่อหรือเราจะหยุดแค่นี้หรือเรายังจะแบบเหมือนรอเขาดีนะครับแปดดาบหรือบางคนอาจจะเนี่ยสองใบนี้แปลว่าบางทีเราอาจจะถูกปิดกั้นนะครับถูกบล็อกโซเชียลไปเราก็เลยไม่รู้ว่าตกลงเราจะอยู่ต่อไหมหรือเราจะต้องเดิน move on ไปข้างหน้าเหมือนเราไม่รู้แหละว่าตกลงแล้วเขาอยากจะจบกับเราหรือเปล่าบางคนยังไม่รู้เลยนะครับว่าเขาอยากจบกับเราหรือเปล่ารู้แต่ว่าเขาบล็อกเราเขาไม่คุยกับเราส่งข้อความไปไม่ตอบนะครับไลน์ไปไม่ตอบโทรไปไม่ตอบนะครับอ่านแต่ไม่ตอบหรืออาจจะบล็อกไปเลยก็ได้นะครับแล้วแต่กรณีเนาะแต่โดยภาพรวมก็คือไม่ได้ถูกตอบโจทย์ในสิ่งที่คุณต้องการทำให้เขาอาจจะดูนิ่งดูห่างดูไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์เช่นกันนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะให้เขากลับมานะครับแล้วก็มีสานสัมพันธ์ต่อกันเหมือนเดิมหรือว่าอยากจะให้เขากลับมาเพื่อเคลียร์ปัญหาอุปสรรคในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเพื่อเราจะได้มีความสุขความสมหวังไปในทิศทางที่ดีอีกครั้งหนึ่งถามว่ามันยังมีโอกาสไหมมีไพ่บอกว่ามันยังมีโอกาสที่คุณยังจะได้สิ่งเหล่านั้นนะครับอยู่ที่ว่าตัวคุณเองอ่ะจะเลือกตัดจบแล้ว move on หรือตัวคุณเองนะครับอยากจะเลือกที่จะ กลับไปสานสัมพันธ์ต่อกันก็ยังพอมีโอกาสอยู่บ้างนะครับเพราะว่าไพ่บอกว่ามันยังมีไพ่หกไม้นะครับ The World แล้วก็ยังมีไพ่ The Empress นะครับแล้วก็ The Emperor ด้วยเดี๋ยวเอาสองใบนี้ก่อนนะครับ สองใบนี้แปลว่าตัวคุณเองนะครับมีโอกาสจบกันก็จริงแต่หรือว่าอาจจะห่างกันไปก็จริงถูกบล็อกไปก็จริงแต่ถ้าเราแบบพยายามเติมเต็มตัวเองพยายามมี passion พยายามแบบทำอะไรในการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างอดทนบ้างรอคอยบ้างถ้าเรายังไม่ลืมเขาเราก็อาจจะแบบอยู่เฉยๆดูนิ่งๆไปก่อนสักพักหนึ่งนะครับ The World หมายถึงการสิ้นสุดแล้วมันยังมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ได้อยู่นะครับเพราะว่ามันมีไพ่ใบนี้หกไม้ หกไม้แปลว่าความสำเร็จแปลว่าสิ่งที่เราอดทนรอคอยน่ะมันอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่ยังพอไปในทิศทางที่ดีได้หรือยังมีโอกาสที่เรากับเขายังจะสามารถกลับมาสานสัมพันธ์ต่อกันและสองไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่การันตีว่ามี The Empress แล้วก็ The Emperor เกิดขึ้นในสำรับใดก็ตามถ้าขึ้น The Empress แล้วก็ The Emperor เนี่ยแปลว่าตัวคุณเองกับเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นคู่กันได้ค่อนข้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเลยนะครับถ้ามาในสำรับเดียวกันนะมีโอกาสที่คุณจะได้คู่ครองคนรักที่เป็นเขาและเขาก็เป็นคุณเช่นกันดังนั้นเนี่ยบอกไว้เลยว่าตามตำนานไพ่บอกว่า The Emperor เป็นสามีของ The Empress The Empress เป็นอ่าเป็นภรรยาของ The Emperor ดังนั้นมันก็คือถ้าเปิดมาแบบเนี้ยก็แปลว่ามีโอกาสสูงนะที่เขากับเรายังมีโอกาสที่จะเป็นคู่ครองเป็นคนรักเป็น อะไรที่สามารถลงตัวกับกันและกันได้ปัญหาสิ่งที่คุณเจอมันก็แค่เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะเหมือนด่านทดสอบหรือเป็นอะไรที่เรากับเขาต้องรู้จักปรับและเรียนรู้กันให้มาก นะครับมันเป็นสิ่งที่เราต้องปรับต้องเรียนรู้กันนะไม่ใช่ว่าเหมือนกับว่าเออมันเป็นคือมันเป็นวิบากกรรมแหละถ้าเกิดจะพูดตามภาษาบ้านเราก็คือวิบากกรรมแต่จริงๆแล้วอ่ะเราเราก็ควรจะต้องพยายามปรับเข้าหากันจูนเข้าหากัน The Emperor เนี่ยนะครับเป็นคนที่รักจริงแต่ก็เป็นคนที่ค่อนข้างดูเผด็จการนิดนึงนะครับส่วน The Empress เนี่ย เป็นคนที่อ่อนหวานอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนแต่ก็อาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งก็คือเป็นแม่ศรีเรือนเนาะแต่ก็เป็นคนที่ค่อนข้างอาจจะดูจุกจิกบ้างเล็กๆอะไรแบบเนี้ยนะครับค่อนข้างใส่ใจรายละเอียดมากหน่อยอะไรแบบเนี้ยถ้าเราพยายามปรับหรือเปลี่ยนกันให้มันเข้ากันได้อะยังไงความรักความสัมพันธ์ของคุณก็น่าจะไปในทิศทางที่ดีได้แล้วก็สามารถที่จะยังแบบเหมือน อารมณ์อร่วยกันได้แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงมาครองคู่กันได้อีกครั้งหนึ่งรักกันได้อีกครั้งหนึ่งคุณอาจจะยังได้คอมมิตเมนต์ต่อกันนะครับบางคนก็ได้แต่งงานเพราะว่าในตามตำนานไพ่บอกมีลูกด้วยกันด้วยซ้ำแปลว่าคุณอาจจะมี สิ่งดีๆเข้ามากับในเรื่องของความเป็น successful นะครับมี The World เข้ามาอีกมันยิ่งการันตีเข้าไปว่าตัวเรากับเขาเนี่ยยังสามารถที่จะมีโอกาสแนวโน้มของการเป็นคู่ครองเป็นคนรักนะครับเป็นอะไรที่ยังดูแบบไปในทิศทางเดียวกันได้แต่วงเล็บและขีดเส้นใต้นะครับว่านี่คือดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงแบบ พื้นฐานของคนใดคนหนึ่งดังนั้นเราไม่รู้หรอกแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราจับให้สมมติคุณจับเราได้สามใบแบบนี้เลยบอกเลยว่ามีโอกาสที่เขาจะเป็นคู่ของเรานะครับแต่อันนี้มันโดยรวมไงนะครับมันไม่ได้แบบบอกตรงๆแปลว่าราศีมีนลัคนามีนอาจจะ คนที่คุณกำลังคบกำลังดีลอยู่มีโอกาสที่จะเป็นคู่ของคุณได้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ใช่ก็ได้เพราะมันมีไพ่จบมาด้วยเห็นไหมครับมันมีไพ่จบมาด้วยแปลว่าถ้าเกิดเขาไม่ใช่คู่ของคุณนะมันก็มีโอกาสที่เขากับคุณก็จะหลุดจากกันได้ที่เรามาดูกันว่า The World เนี่ยมาพร้อมกับสิบดาบแล้วก็ The Tower มันมีโอกาสที่เรากับเขาเนี่ยอาจจะไม่ใช่คู่กันก็ได้เช่นกันเพราะว่าอะไรครับเพราะบางคนอาจจะเลือกตัดจบและ move on หรือเขาเลือกตัดจากเราและ move on จากเราก็ได้เช่นกันนะครับหรือเราจะ move on กับเขาก็ได้คือจะมีจะมีคนใดคนหนึ่งที่ move on จากเรานะครับอาจจะเป็นทางเราหรือเป็นทางเขาก็ได้ที่ move on ไปทำให้เรานะครับอาจจะโดดเดี่ยวถึงแม้เราอาจจะไม่อยากจบกับเขาแต่เขาอาจจะไม่อยากไปต่อกับเราก็ได้เช่นกันนะครับอันนี้มันขึ้นอยู่กับ บุญกรรมของแต่ละคนเนาะก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดต้องการเช็คชัวร์ก็ต้องไปดูดวงส่วนตัวหรืออยากจะรอคอยพิสูจน์เองก็แล้วแต่ตัวคุณนะครับอยู่ที่ ตัวคุณเองอยากจะดูแบบไหนแบบนั้นเป็นต้นนะครับเพราะว่าในทางโหราศาสตร์ไทยเราก็ยังมีไพ่มีดวงดาวแล้วก็ยังมีคู่สมพงษ์อยู่ถ้าเกิดใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ไปดูดวงส่วนตัวนะครับ กับกับหมอดูท่านอื่นก็ได้หรือจะดูกับผมก็ได้นะครับ Line:boopaya ห้าเก้า อะไรเงี้ยก็แอดมาดูก็ได้นะครับแต่มีค่าครูเนาะแล้วก็โอเคถ้าเกิดใครอยากรู้แต่ถ้าเกิดใครที่อยากแบบ วัดดวงไปเลยก็รอไปเอานะครับแล้วแต่คุณก็พิเคราะห์พิจารณาเอาแล้วกันนะครับก็ได้เช่นกันเนาะก็อย่างที่บอกแหละว่าถ้าเกิดเขาไม่ใช่อ่ะยังไงความรักความสัมพันธ์ของคุณมันก็ไปต่อกันไม่ได้นะครับอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับด้วยว่าถ้าเขาไม่ใช่คู่ของเราทุกอย่างมันก็น่าจะจบกันไปและจุดอ่อนนะครับความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนามีนราศีมีนอาจจะต้องพยายามมี safe zone นิดหนึ่ง ไพ่ใบนี้คือไพ่เก้าเหรียญนะครับเราอาจจะต้องมี safe zone หน่อยเพราะว่าบางทีเราก็ต้องแบบนิ่งเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวบ้างกับในเรื่องของความสัมพันธ์มันไม่มันไม่ยากสำหรับชาวมีนเลยเพราะชาวมีนเป็นคนที่เป็นภพวินาศของดวงโลกอยู่แล้วเป็นคนที่เงียบอยู่แล้วมีโลกส่วนตัวอยู่แล้วถ้าเราทำแบบนิ่งเราเงียบอะไรแบบเนี้ยมันก็น่าจะดีอยู่แต่ถ้าคุณเงียบเกินไปนิ่งเกินไปมันก็ทำให้เขา negative ทำให้เขาฟุ้งซ่านทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่รักเขาก็ได้ไงถูกไหมอันนี้เราก็ต้องพยายามลองปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงดูบ้างเพราะว่าแปดดาบมันขึ้นมาบางทีอาจจะเป็นทางเราก็ได้นะที่เรารู้สึกว่าทำไมมันดูผิดปกติไปนะครับดูทุกครั้งเขาก็โอเคแต่ทำไมตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาแบบ ไม่อดทนแล้วไม่รอแล้วล่ะหรือเขาอาจจะแบบ move on แล้วก็ได้อันนี้มันเป็นสิ่งที่ชาวมีนและลัคนามีนต้องดูสถานการณ์ให้ดีก่อนนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งใช้อารมณ์ในเรื่องของการคิดการตัดสินใจจนเกินไปถ้าตัวคุณเองคิดว่าเขาไม่ง้อเราก็ไม่ง้อเขาแบบนั้นน่ะนะครับเพราะเราคิดว่าเรามีโลกส่วนตัวเราอยู่คนเดียวก็ได้อะไรแบบนี้แต่ผมเห็นแบบหลายคนมากตกม้าตายเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเราคิดว่าเราอยู่คนเดียวได้แต่เอาจริงๆแล้วอ่ะเรานี่แหละกระเสือกกระสนที่อยากจะมีเขามากกว่าคนอื่นอีก เพราะว่าเราเพราะว่าผมเคยดูดวงส่วนตัวกับหลายคนคุณอาจจะไม่รู้เพราะคุณไม่ได้เก็บสถิติคุณไม่ได้แบบรับดูดวงเหมือนผมแต่ผมน่ะรับดูดวงไงผมรู้นะครับหลายคนน่ะรู้สึกว่า เฉยๆนะแต่ก่อนแต่พอตอนเขาไปจริงๆอ่ะรู้สึกเหมือนแบบ เหมือนทำอะไรหล่นหายจากชีวิตไปอ่ะนะครับประมาณนั้นเลยนะ เออมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเราอ่ะโหยหาความรู้สึกเหล่านั้นเนกาทีฟฟุ้งซ่านคิดเยอะเห็นไหมครับเจ็ดถ้วยพอเราจะเลิกกันไปจริงๆอ่ะเรามีความรู้สึก เสียดายมีความรู้สึกเหมือนแบบทำไมเราไม่เห็นค่าเขาตั้งแต่แรกนะครับเขาเป็นสิ่งที่ เขาเป็นคนมหัศจรรย์ของเราอะ แต่เรากลับปล่อยปละละเลยเขาหรือเราอาจจะไม่ได้ดูแลมองข้ามเขาไปหรือเราอาจจะมัวทำอะไรธุระปะปังของเราจนลืมเขาไปทำให้เขาเอ่อมี ความอดทนที่ไม่ได้แบบรอเราอีกแล้วอะนะครับเขาอาจจะเคยรอคุณก็ได้แต่ตอนนี้เขาอาจจะไม่ได้รอเราแล้วนะเพราะว่าอะไรครับคนเรามันมีขีดจำกัดเนาะบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าขีดจำกัดของเขาอะมีมากหรือมีน้อยแค่ไหนนะครับแล้วเขาอะเอ่อจะรอเราได้มากแค่ไหนอนาคตของคุณคุณชัดเจนกับเขามากแค่ไหนนะครับแบบนั้นเป็นต้นนั่นคือสิ่งที่เราต้องไปปรับไปดูด้วยนะครับบางทีเขาอาจจะเลือกตัดจบของคุณหรือบล็อกคุณก็ได้ทำให้เขากับเราอาจจะ เอ่อมีระยะห่างกันหรืออาจจะไม่ไปต่อกันก็ได้เช่นกันบางคนอาจจะเป็น long distance ได้นะครับ long distance relationship เนาะเพราะว่ามันมีไพ่เอ่อ The World มานะครับแล้วก็มีไพ่อัศวินถือดาบมาบางทีเรากับเขาอาจจะอยู่กันคนละที่ก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์ดูต่อติดกันได้ค่อนข้างยากแล้วก็ไม่สามารถมีเวลาให้กับกันและกันหรืออาจจะเหมือนปล่อยปละละเลยกันและกันจนเกินไปนะครับยังมีไพ่ใบสุดท้ายคืออัศวินถือเหรียญสิ่งที่คุณควรทำคือค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็พยายามอดทนรอคอยแล้วก็พยายามมีจุดมุ่งหมายเป้าหมายให้ชัดเจนการดูแลการเอาใจใส่กันและกันถึงแม้มันจะเป็นสิ่งที่เล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่ควรละเลยนะ แล้วก็ให้กัน ยอมรับกับกันและกันให้มากแล้วเขาจะรู้สึกประทับใจและเขาจะยังอยู่กับเรานะครับอาจจะกลับมาหาเราก็ได้ถ้าเขายังลืมเราไม่ได้จริงๆเหมือนกับที่เราก็ยังลืมเขาไม่ได้เพราะ The Emperor กับ ราชินี Empress ยังมาคู่กันอยู่แปลว่าคุณกับเขายังสามารถเป็นคู่กันได้ถ้าคุณรู้ตัวทันนะครับและรีบ ไป เขาเรียกอะไรล่ะใส่ใจดูแลเขาให้มากๆมันก็อาจจะทำให้เขารู้สึกดีแล้วทำให้เขาอาจจะยังกลับมาคืนดีกับเราก็อาจจะยังพอเป็นไปได้เช่นกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ